คุณผู้ชมคะนอกจากชุดตรวจโคซีแอนที่ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้คิดค้นขึ้นมาแล้วค่ะ ยังมีในส่วนของการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกด้วย ซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ อยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ ดรอนันต์จงแก้ววัฒนา ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์ และการจัดการไบโอเทค สวทช ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านผอเลยค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยวัคซีนมีหลายตัวมาก จุดเริ่มต้นของการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้ววัคซีนโควิด สิบเก้า เริ่มต้นตั้งแต่น่าจะน่าจะเป็นวันแรกๆของการระบาดของโควิด สิบเก้า เลยครับ ที่เราทราบว่ามันมีการระบาดเกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่เราทราบรหัสพันธุกรรมของไวรัสแล้วครับว่าไวรัสตัวนี้เป็นโคโรนาไวรัส
อืม
แล้วมีการถอดรหัสออกมาโดยทางทีมวิจัยจีนนะครับ แล้วเขาเผยแพร่ออกไปทั่วโลก ในคนไทยของเราเองนะครับ ทางทีมวิจัยของสวทชเองก็ทำเช่นเดียวกัน พอเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วนะเราก็มานั่งคุยกันในกลุ่ม แล้วก็มีนักวิจัยของเราเองที่เราทำวัคซีนกันมานาน เราร่วมกับทางทีมของนาโนเทคด้วยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการนำส่งไวรัส หรือนำส่งของวัคซีนเข้าสู่ร่างกาย
อืม
เรามานั่งคุยกันว่าความเชี่ยวชาญที่เรามีอยู่นะครับในสวทช ในขณะนั้น
ค่ะ
เราสามารถที่จะเอามาถอดรหัสต่างๆ เอามาเป็นวัคซีนที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เร็วที่สุด ท้ายที่สุดเราถึงออกมาเป็นสาม สามรูปแบบที่เราคิดว่าน่าจะเป็นความเชี่ยวชาญที่เราสามารถตอบโจทย์คนไทยได้นะครับ
อืมแต่รูปแบบมีอะไรบ้างคะ
แลบวิจัยของเราเนี่ยทำไวรัสไข้หวัดใหญ่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นตอนสมัยที่ไข้หวัดนกระบาดในประเทศไทยนะครับ
อ
เราทำวัคืซีนตัวนี้โดยการสร้างตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาในหลอดทดลอง
ม
เรามีองค์ความรู้ต่างๆที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงไวรัสตัวนี้ให้มีการแสดงออกของโปรตีนที่เราต้องการได้ เราจะทำยังไงให้ไข้หวัดใหญ่นะครับ มันสามารถที่จะมีการแสดงออกของโปรตีนของไวรัสโรคโควิด สิบเก้า ได้ด้วย
อืม
เพราะเราทราบว่าไข้หวัดใหญ่กับไวรัสโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีเดียวกันก็คือทางเดินหายใจนะครับ แล้วถ้าเกิดวัคซีนตัวนี้ที่เรารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่ทุกทุกปีเนี่ยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ไปด้วยในเวลาเดียวกันได้ วิธีการก็คือเราเอาตัวตัวโปรตีนของโควิด
อืม
สิบเก้า เข้ามาใส่ในไวรัสของไข้หวัดใหญ่
อ๋อ
นะครับ แล้ว ทำให้ไข้หวัดใหญ่ชนิดนั้นสามารถแสดงออกของโปรตีนของไวรัสไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า ได้ในเวลาเดียวกัน
อ
อันนี้เราก็คิดืว่าถ้าเกิดเราคาดหวังว่าถ้าเราเอาไปใช้เป็นวัคซีนแบบฉีดจมูก
ม
ก็คือเราจะสามารถที่จะทำให้โครงสร้างของร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
โอ
ที่บริเวณที่
้
จุดที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายของเราได้
คือปกติเราจะฉีดกันที่ที่แขนบ้างแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนและมาฉีดจมูก
ถูกต้องครับ ใช่
เป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นทาง
ใช่ครับ เพราะตอนนี้ปัญหาสำคัญของวัคซีนทุกๆชนิดก็คือว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันได้แค่เฉพาะที่ก็คือเฉพาะในในระบบที่ร่างกายเราเช่นเราป้องกันปอด
อืม อืม
ป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ
แต่การป้องกันการรับเชื้อจากไวรัสทำให้เรามีอาการตรวจไวรัสพบได้เนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของวัคซีนหลายๆตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองไปที่เราให้วัคซีนทางทางการพ่นจมูกเนี่ยก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันบริเวณนั้น เป็นการป้องกันด่านแรกของไวรัสเข้าสู่ร่างกายเป็นในตัว
อืม
นะครับ วัคซีนตัวที่สองนะครับก็เราก็จะเป็นวัคซีนเขาเรียกว่าเป็นอะดีโนไวรัสไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของตัว แอสตราเซเนกา เองก็เป็นอะดีโนไวรัสของลิงชิมแปนซีนะครับตัวของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเองก็เป็นวัคซีนอะดีโนไวรัสของของของมนุษย์นะครับแล้วก็จะมีวัคซีนของสปุตนิกวีของรัสเซียก็จะเป็นอะดีโนไวรัสเช่นเดียวกันประเทศไทยก็จะเป็นอะดีโนไวรัสห้าก็เป็นหนึ่งในสองเข็มของสปุตนิกวีนี่แหละครับหน้าตาใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วเราก็สามารถผลิตได้โดยใช้นวัตกรรมของคนไทยเราเอง
อืม ค่ะ อืม อ
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราคิดว่าน่าจะเอามาปรับเป็นวัคซีนแบบทั้งชนิดฉีดและชนิดแบบหยอดจมูกเช่นเดียวกันเพราะผลการทดลองที่เราทำในสัตว์ทดลองเนี่ยครับถ้าฉีดเข้าไปในหยอดจมูกแล้วเนี่ยพบว่าเขาเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆในหนูทดลองตัวที่สามเนี่ยจะเป็นลักษณะของโปรตีนเราเรามีความสามารถในการสร้างเซลล์เนี่ยให้มันสามารถสร้างเป็นไวรัสเสมือนคำว่าไวรัสเสมือนก็คือไวรัสหน้าตาเหมือนโควิด
ืม อืม ค่ะ
สิบเก้า เลยครับเพียงแค่ว่าถ้าเราแกะข้างในของเขาออกมาเนี่ยเราจะไม่เจอสารพันธุกรรมอยู่ข้างในจะเป็นแค่เปลือกนอกของไวรัสซึ่งลักษณะแบบนี้สามารถสร้างได้จากเซลล์ที่เราพัฒนาขึ้นมาในห้องแลบแล้วเซลล์ชนิดนี้มีการแสดงออกของโปรตีนทุกอย่างเหมือนกับเป็นของไวรัสเลยความโดดเด่นของของลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามันทำง่ายนะครับเราแค่เลี้ยงเลี้ยงเซลล์แล้วเราก็เก็บน้ำเลี้ยงเซลล์เอามาทำให้บริสุทธิ์เอามาทำให้มีความเข้มข้นพอเหมาะก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ครับ
อ๋อ อืม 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 ถามถึงความคืบหน้าค่ะ ในการพัฒนาวัคซีนตอนนี้ถึงไหนแล้วคะดร
คือเราทำกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราทำการทดสอบในในหนูทดลองในห้องแลบที่ที่สวทชเนี่ยครับเราพบว่าทุกตัวสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในหนูทดลองได้ดีมากๆนะครับมี
อืม
ภูมิคุ้มกันทั้งชนิดที่เป็นสารน้ำก็คือเป็นแอนติบอดีที่สามารถยับยั้งไวรัสได้ออกมาในปริมาณที่สูงเราสามารถกระตุ้น T เซลล์ได้ก็คือเป็นเม็ดเลือดขาวที่สามารถจับกินตัวเซลล์ที่ถูกไวรัสเข้าไปเข้าไปติดเชื้อเราสามารถทำถูกทำลายได้นะครับเราสามารถพบได้แล้ว
อืม
ขั้นต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนที่ดูว่าภูมิคุ้มกันที่อยู่ในหนูทดลองเนี่ยครับเอ่อมันเพียงพอไหมที่จะสามารถป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อของไวรัสตัวจริงได้ซึ่งการทดลองลักษณะแบบนี้ไม่ง่ายเลยในประเทศไทยเพราะว่าการใช้เชื้อจริงกับสัตว์ทดลองจำเป็นต้องอยู่ในห้องปฏิบัติการที่มีความปลอดภัยสูงนะครับซึ่งประเทศไทยเองมีห้องปฏิบัติการลักษณะนี้ค่อนข้างน้อยอาจจะมีเพียงแค่
ค่ะ อืม
หนึ่งถึงสอง ที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นการต่อคิวในการที่จะเข้าไปใช้ห้องปฏิบัติการลักษณะแบบนี้ครับจะต้องใช้เวลาเรากำลังจะอยู่ในช่วงที่เราจะต้องเอาเชื้อ โรคโควิด สิบเก้า นะครับใส่เข้าไปในจมูกของหนูแล้วดูซิว่าหนูที่มีภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถที่จะมีป้องกันตัวเองจากอาการป่วยตายจากการติดเชื้อได้หรือเปล่าถ้าหากวัคซีนของเราปลอดภัยวัคซีนเราสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เนี่ยทางสำนักงานอาหารและยาเห็นข้อมูลตรงนี้จะสามารถอนุญาตให้เรานำวัคซีนของเราไปทดสอบในมนุษย์ได้
อื
ซึ่งการทดสอบในมนุษย์ก็จะเป็นระดับเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามซึ่งมีจำนวนของอาสาสมัครมากขึ้นตามลำดับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นวัคซีนทางเลือกตัวใหม่ๆที่จะตามมาติดๆครับ
ม
เราสามารถปรับตัวสารพันธุกรรมที่จะไปอยู่บนไวรัสตัวแทนเหล่านี้ได้ตามพันธุกรรมของไวรัสที่มันกลายพันธุ์ไป